เวลานี้นะคะพี่น้องเราเข้ามาสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้านี้ด้วยกัน เช้าวันใหม่ที่เต็มไปด้วยการทรงสถิตของพระเจ้า เวลานี้เราจะขออัญเชิญองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ท่ามกลางเรา เราขอร้องเรียกหาองค์พระเยซูคริสต์ เราขอเชิญการเสด็จมาของพระองค์ ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์ณที่แห่งนี้ ผู้รับใช้ของพระองค์ทุกคนกำลังอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดเคลื่อนไหวและเสด็จมาท่ามกลางเรา ขอการปกคลุมฝ่ายวิญญาณให้แก่เราทุกคนในเช้าวันนี้พระเจ้าค่ะ ณ คริสตจักรของพระองค์และทุกบ้าน ที่ทำงานของพี่น้อง ทุกที่ที่พี่น้องเราอยู่ ขอการทรงสถิต ขอการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระองค์ทรงเสด็จมาเยี่ยมเยียนพี่น้องทุกคนพระเจ้าค่ะ ขอเราทั้งหลายนั้นได้สัมผัสถึงการทรงสถิตอย่างหนาแน่นในเช้าวันนี้ด้วยกันพระเจ้า เราขอเชิญฤทธิ์เดชของพระองค์อยู่ท่ามกลางเรา เจิมเราทุกคนในที่แห่งนี้ด้วยเถิด เจิมการเคลื่อนไหวการนมัสการอธิษฐาน พระเจ้าค่ะที่จะลอยสู่ฟ้าสวรรค์ ให้เป็นกลิ่นหอมที่พระองค์ทรงปรงพอพระทัยพระเจ้าค่ะ พระบิดาเจ้าข้าทรงเสด็จมอง เสด็จทรงมองเราทุกคนในเช้าวันนี้ ฮาเลลูยา เราจะร้องเรียกหาองค์พระเยซูคริสต์ด้วยกัน ลองเรียกหาพระองค์จากหัวใจส่วนลึกของเราด้วยกันพี่น้องในเวลานี้ เราจะเรียกหาพระองค์ด้วยกันสามครั้งพระเจ้า พระเยซู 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 เยซู เย ขอพระวิญญาณทรงเสด็จมา เราขออธิษฐานสารภาพบาปกลับใจด้วยกันพระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าทรงรับรองคำพูดทุกถ้อยคำของเราในเวลานี้ด้วยเถิด พระเจ้าเราขอการกลับใจใหม่ ขอการยกโทษอภัยบาปให้แก่เราทุกคนพระเจ้าค่ะ ในสถานที่แห่งนี้ ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์พระเจ้าเราอยากเป็นดั่งปุโรหิตที่ได้รับการชำระแล้วให้บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจและลิ้นของเรา เวลานี้ขอทานเพลิงแตะลิ้นของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้า ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้รับการชำระ ให้บริสุทธิ์จากภายในพระเจ้าค่ะ แต่ต้องสัมผัสเรา เผาเราในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าเผาแกลบในชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าความบาปใดที่ยังซ่อนเร้นอยู่ในเวลานี้ เราขอการชำระล้างขอการเผาด้วยไฟของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะทรงทำการในเวลานี้เถิดฮาเลลูยาชิเลเลบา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 อธิษฐานด้วยความเชื่อด้วยกันพี่น้องท่านมีสิ่งใดที่ยังผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า หากท่านรู้ตัวเวลานี้อธิษฐานต่อพระองค์ด้วยกัน เป็นการส่วนตัว เยซู อธิษฐาน ขอการชำระ ท่าทีภายใน พระเจ้าค่ะเราไม่อยากให้วันสะบาโตนี้พระองค์เจ้าค่ะ ต้องมีมลทินพระเจ้าค่ะ แต่เราต้องการให้การชำระล้างนี้พระเจ้าค่ะ ทำการอย่างอัศจรรย์ในชีวิตของเราทุกคนที่เชื่อ ที่เราเชื่อและออกพระนามพระองค์ไปเมื่อสักครู่ สิ่งที่ออกมาจากปากย่อมออกมาจากใจ ขอการรื้อฟื้น สร้างจิตใจของเราใหม่ ขอความมั่นใจในความรอดให้แก่เราอีกครั้ง ขอการวางใจ ว่าพระองค์กำลังชำระท่านแล้ว พระองค์ทรงยกโทษความผิดในใจของท่าน และวันนี้จะไม่มีมารหรือสิ่งใดมาฟ้องผิด พระเจ้าค่ะเพื่อฤทธิ์เดชของพระองค์จะเทลงมาอย่างเต็มขนาด เพื่อพระพรจะเทลงมาอย่างเต็มขนาดอย่างไม่มีจำกัด พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายเล็กน้อยแต่พระองค์ยิ่งใหญ่ ขอการชำระ ชำระเรา ชิเลเลเลบาบาเดเรกัสนกระโกชิราบาบาเดเดระฮาเลลูยา พระเจ้าข้าขอพันธสัญญาของพระองค์ที่จะครอบคลุมทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์ในเวลานี้ผู้ที่เข้ามายินยอมต่อพระองค์พระเจ้าค่ะ ผู้ที่นอบน้อมต่อพระองค์พระเจ้าค่ะ ขอพระองค์เสด็จมาแตะต้องและสัมผัสในหัวใจของเขาเวลานี้ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบหก พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงรักษาความยุติธรรมและทำความชอบธรรมเพราะความรอดของเราใกล้มาถึง และความชอบธรรมของเราจะเผยออก ความสุขย่อมมีแก่คนที่ทำเช่นนี้ และแก่มนุษย์ผู้ยึดมั่นไว้มั่นคือผู้รักษาวันสะบาโตไม่ทำให้วันนั้นเสื่อมเสียและรักษามือของเขาจากการทำชั่วร้ายใดๆอย่าให้คนต่างชาติผู้เข้าจารีตถือพระยาเวห์กล่าวว่าพระยาเวห์จะทรงแยกข้าจากชนชาติของพระองค์แน่ และอย่าให้ขันทีพูดว่าดูสิข้าเป็นต้นไม้เหี่ยวแห้งเพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเกี่ยวกับบรรดาขันทีผู้รักษา วันสะบาโตของเรา ผู้เลือกในสิ่งที่เราพอใจและยึดมั่นในพันธสัญญาของเรา เราจะให้อนุสรณ์แก่เขาทั้งหลายภายในนิเวศ และภายในกำแพงของเรา ที่ดีกว่าบุตรชายและบุตรหญิง เราจะให้ชื่อนิรันดร์แก่เขาทั้งหลาย ซึ่งจะไม่ถูกตัดออกเลย และคนต่างชาติ ผู้เข้าจารีตถือพระยาเวห์เพื่อปรนนิบัติพระองค์ และรักพระนามของพระองค์ และเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ทุกคนที่รักษาวันสะบาโตไม่ให้เสื่อมเสีย และยึดมั่นในพันธสัญญาของเรา เราจะนำพวกเขามายังภูเขาบริสุทธิ์ของเรา และทำให้เขาชื่นบานอยู่ในนิเวศอธิษฐานของเรา เครื่องบูชาเผาทั้งตัวของเขาและเครื่องบูชาของเขาจะเป็นที่โปรดปรานบนแท่นบูชาของเรา เพราะนิเวศของเรานั้นเขาจะเรียกว่านิเวศอธิษฐานสำหรับทุกชนชาติ พระยาเวห์องค์เจ้านาย ผู้ทรงรวบรวมอิสราเอลที่กระจัดกระจายตรัสว่า เราจะรวบรวมคนอื่นมาไว้กับเขา นอกจากพวกที่เราได้รวบรวมไว้แล้ว ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พันธสัญญานิรันดร์ของพระองค์กำลังครอบคลุมอยู่เหนือเราทุกคนในวันนี้ พระเจ้าค่ะ พระเจ้า เราเข้ามารักษาสะบาโต ที่ไม่ใช่แค่การรักษา เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเท่านั้น พระเจ้าค่ะและเราทั้งหลายก็เชื่อว่าพี่น้องทุกคนนั้น กำลังรักษาสะบาโตในฝ่ายวิญญาณของเขา แม้ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่สามารถวางภาระของเขาได้ พระเจ้าค่ะแต่พระองค์ทรงตรวจสอบในจิตใจของเขาทั้งหลาย พระองค์ทรงมีเวลาสำหรับทุกคน พระเยซูคือเจ้าเหนือสะบาโต พระองค์เสด็จมาเพื่อสำแดงความรัก ให้เราเข้าหาพระองค์ด้วยหัวใจที่ไม่ฟ้องผิดใดๆทั้งนั้น ขอพระเจ้าอวยพร ดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่า พระองค์จะทรงรวบรวมอิสราเอลที่กระจัดกระจาย นั่นหมายถึงพระองค์กำลังรวบรวมคนต่างชาติ คนที่ยังไม่ได้เชื่อในพระองค์ พระองค์เองจะเป็นคนนำคนเหล่านั้นมา ร่วมกับเรา ให้เรายืนต่อหน้าภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์ และเราชื่นบานอยู่ในนิเวศอธิษฐาน ให้พี่น้องทุกคนทางบ้านได้มั่นใจ ว่าท่านกำลังยืนอยู่หน้าบัลลังก์ของพระเจ้า ท่านกำลังสำแดงออกถึงท่าทีแห่งการยอมจำนนต่อพระองค์ นมัสการด้วยความเชื่อ วางใจ ว่าชีวิตของท่านทั้งหลายนี่แหละเป็นเครื่องเผาบูชาที่ดีที่สุด เป็นกลิ่นหอมที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ให้ความโปรดปรานนี้อยู่ต่อหน้าแท่นบูชาของพระองค์เถิดเวลานี้ พระเจ้าค่ะผู้ที่มาอาศัยอยู่ในนิเวศของพระองค์เวลานี้ เพราะว่าเขารักพระนามของพระองค์ พระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ทั้งหลาย รักและเชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ทรงเรียกชื่อข้าพระองค์ตั้งแต่ในครรภ์มารดา พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์ไว้ในครรภ์มารดา พระองค์ทรงดูแลและค้ำชูชีวิตของข้าพระองค์ให้อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงวันนี้ ให้มีชีวิตอยู่เพื่อนมัสการพระองค์ แม้การจากไปการตาย แต่สิ่งนั้นก็ได้กำไร วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์ด้วยกันพี่น้อง ที่พระองค์ยังทรงให้เรามีชีวิตอยู่ มีร่างกายนี้ครบทุกอย่าง นี่คือพระคุณ การจากไปก็เป็นพระคุณ ก่อนที่ท้องฟ้าจะแยกจากน้ำ พระองค์ทรงรู้จัก ข้า เมื่อข้ายังนอนในท้องมารดา พระองค์ทรงเรียกชื่อของข้า พระองค์ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง พระเจ้าทรงดำรงอยู่กับข้า ข้ารักพระนามพระองค์ผู้ทรงรู้จักข้า ข้ายำเกรงพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้านมัสการ ข้ารักพระนามพระองค์ผู้ทรงรู้จักข้า ข้ายำเกรงพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้านมัสการ ก่อนที่ท้องฟ้าจะแยกจากน้ำ พระองค์ทรงรู้จัก ข้า เมื่อข้ายังนอนในท้องมารดา พระองค์ทรงเรียกชื่อของข้า พระองค์ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง พระเจ้าทรงดำรงอยู่กับข้า ข้ารักพระนามพระองค์ผู้ทรงรู้จักข้า ข้ายำเกรงพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้านมัสการข้ารักพระนามพระองค์ผู้ทรงรู้จักข้า ข้ายำเกรงพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้านมัสการ พระเจ้า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่น่ายำเกรง พระองค์ไม่ได้น่ากลัว อย่างที่หลายคนเข้าใจผิดต่อพระองค์ วันนี้โปรดช่วยเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อหรือผู้ที่ยังไม่เชื่อพระองค์ก็ตาม อย่าให้เขาคิดว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่น่ากลัว ไม่จริง พระองค์เป็นพระเจ้าที่ เมตตา เมตตา และทรงความยุติธรรมที่สุด ขอการสัมผัสได้ในหัวใจของผู้เชื่อทุกคน สัมผัสถึงความรักของพระเจ้า สัมผัสได้ถึงการตีสอนการตักเตือน ค้นหาพระพรด้วยกัน ค้นหาพระคุณที่พระเจ้ากระทำต่อเราทุกคน ค้นหา พระองค์ทรงรอบรู้ ทุกสิ่งบอกว่าพระองค์รอบรู้ พระองค์ทรงรอบรู้ ทุกสิ่งมั่นใจ พระองค์ทรงรอบรู้ ทุกสิ่ง พระเจ้าทรงดำรงอยู่กับข้า บอกว่า พระเจ้าทรงดำรงอยู่กับข้า พระเจ้าทรงดำรงอยู่กับข้า อีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าทรงดำรงอยู่กับข้า ข้ารักพระนามพระองค์ผู้ทรงรู้จักข้า ข้ายำเกรงพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้านมัสการ ข้ารักพระนามพระองค์ผู้ทรงรู้จักข้า ข้ายำเกรงพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้านมัสการ ข้ารักพระนามพระองค์ผู้ทรงรู้จักข้า ข้ายำเกรงพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้านมัสการ ข้ารักพระนามพระองค์ผู้ทรงรู้จักข้า ข้ายำเกรงพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้านมัสการ บอกว่า ข้ายำเกรงพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้านมัสการ พระเจ้าค่ะเรายำเกรงพระองค์ เราขอนอบน้อมต่อพระองค์ในเวลานี้ เราขอนมัสการพระองค์ด้วยความชื่นบานพระองค์ เพราะเรามั่นใจ ในความรอดที่พระองค์ประทานให้ เป็นพระคุณที่พระองค์ทรงให้เราเปล่าๆ พระองค์ไม่ได้ต้องการอะไรมากจากเรา เพราะพระองค์ก็มีทุกสิ่งอยู่แล้ว พระองค์ต้องการแค่หัวใจของท่าน หัวใจ หัวใจ มอบไปกับพระองค์เถิด ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้อง เมื่อเรามั่นใจ ในพระเจ้ามากขึ้น เวลานี้เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยความชื่นบาน เราจะร้องออกพระนามของพระองค์ให้ดังสุดฟ้า เราจะประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์ พระเจ้าค่ะ จากดวงใจไปทั้งโลกาข้าประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์พระเยซู พระเยซู หนึ่งนามเดียวชนะความตายผู้ยกบาปมากมายให้คนทุกคนพระเยซู พระเยซู ข้าจะร้องออกพระนามนักเลงขามพระผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า วู้ วู้ จากดวงใจไปทั้งโลกาเพื่อประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์พระเยซู พระเยซูหนึ่งนามเดียว หนึ่งนามเดียวชนะความตายผู้ยกบาปมากมายให้พ้นทุกคนพระเยซู พระเยซู ข้าจะร้องออกพระนามนักเลงข้าพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า ว้าว ว้าวผู้ครอบครองผู้ครอบครองสวรรค์โลกาพระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาลพระเยซู พระเยซู หนึ่งทางเดียวถึงพระบิดาผู้ทรงไถ่เรามาจากความมืดมนพระเยซู พระเยซู ข้าจะร้องออกพระนามนักเลงข้าพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า ข้าจะร้องออกพระนามนักเลงข้าพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า บอกว่า พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า ฮาเลลูยาพระเยซูทรงทำเพื่อเราทุกคนไถ่เราออกมาแล้วพี่น้อง เราจะไม่จมอยู่กับความบาป พระผู้ช่วยพระผู้ไถ่ ทรงนำข้าออกจากโคลนกอง